ถ้าพี่ชอบคลิปผมอะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปถ้าไม่มีกำลังใจจากพวกพี่ก็คงไม่มีคลิปดีๆให้พวกพี่ได้ชมต่อไป อย่าลืมนะเว้ย กดดิรออะไรกดดิ เอาละสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะจากร้าน TS Big Bike นะครับวันนี้อยู่กับพวกเราชาวคณะ TS Big Bike นะครับแล้วก็วันนี้มี แขกรับเชิญพิเศษ เอาไมค์ไปให้น้องเขาดิ ลองพูดหน่อยสิพูดคุยหน่อยสิแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเข้ารายการคืออย่างนี้นะต้องฝากทุกคนไว้ก่อนนิดนึงนะเวลาดู YouTube ผมแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีโฆษณาขึ้นมาเนี่ยคุณดูโฆษณาสัก 4-5 วินาทีหรือว่า10 วินาทีหนึ่งแล้วกันนะมันเป็นอย่างนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้มันมีแบบว่ามีรายได้มีค่าน้ำแข็งมีค่าเป๊ปซี่ให้ ทีมงานเราได้ดื่มได้กินบ้างอากาศร้อนๆนะถ้าคุณกด skip ข้ามไปปุ๊บเนี่ย ช่องผมจะไม่มีรายได้ทันทีเพิ่งเปิดสร้างรายได้ได้นะ2 วันแล้วรายได้ตอนนี้อยู่ที่160 บาท2 วัน160 บาทไอสัตว์นะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ติดเหลืองไม่ได้แก้ผ้าไม่ได้นะ แก้ผ้าไม่ได้ ไหนหัน เอ้ยปิดไว้ ไม่ได้ อ้าว
แดงแจ๋เลย โอ้โหโคตรเย็นเลย
อ่ะโอ้โห อ้าว YouTube จ๋าพี่มาแล้ว อ่ะ เป็นไง ไม่เหลือง ไม่มีเหลืองแน่นอน
แดงครับ
นะ มันต้องมีมึงเคยเห็นไอ้นี่ป่ะเอามาใกล้ๆมาใกล้กล้อง เคยเห็นพวก ลายสักญี่ปุ่นไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยใช่ไหมเดี๋ยวนี้ได้เห็น
เพราะถ้าผมเคยผมก็โดนอยู่ดี อะไรนะ ไปยากุซ่ารู้จักป่ะ
นี่ประคำแล้วเนี่ย
ประคำ
นี่ประคำ นะ อันนี้ลายนี้นี่ไม่ได้มาง่ายนะ
ใช่ครับ
ต้อง อาศัยความจังไรด้วย <laughs> นะอ่ะวันนี้น้องใหม่เราอ้าว พร้อมยัง
เอายังถอดเสื้อ ถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อถอดเสื้อ ไม่ต้องยิ้มถอดเสื้อเลยเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ
เฮ้ย
คืออะไร
หายแล้วมันบอกเฮ้ยเอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ยเอ้ยเอ้ยหันไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
ติดเหลืองติดเหลือง
ใช่
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อภูมิครับ
ภูมิมีฉายาไหม
ยังครับ
เอาตั้งฉายาให้ตัวเองเลย
นี่ไงภูมิเก้ายอด
ภูมิ
อะไร
ภูมิ 9 นิ้วครับ
เป็นอะไร
ภูมิเก้านิ้ว
โอ้โห แม่ไม่ธรรมดาไอ้นนท์
อะไร
จบแล้ว
ผมเมื่อกี้นิ้ว
เฮ้ย
จบแล้ว
อย่ามาพาดพิงถึงผม
พอพูดถึงเรื่อง ขนาด ปุ๊บไอ้นนท์นี่เริ่มหดแล้วตอนนี้
ฮะ
เหลือแค่ไหน
อะไรของผมอะนะ
เออ
แหมไม่อยากจะพูด
แน่
ดูผมดิ
9 เซน โอ้โห
บ่นพึมพำอีกแล้วเราเนี่ย
อ้าวเฮ้ย ฉายา9 นิ้วนี่ได้มาไงเอาไม้ให้เขาสิ
เล่าเลย
ไปได้กับ หมาข้างเซเว่นครับ
หมาคาเซเว่นไอ้สัส โอ้โหคุณเนี่ยอันนี้รับน้องหน่อยรับน้องหน่อยนะ ห้ามโกรธพี่นะเพราะว่าช่องเราเนี่ยมันเห็นหัวนมไม่ได้มันจะติดเหลืองทันทีนะทีนี้อ่ะ
นนท์อยากโดนด้วยครับ
ไม่เหลืองครับ
นนท์บอกนนท์อยากโดนไม่มีลายกับเขานนท์บอก
ไม่มีเลยอ่ะ
ใช่ไปถอดเสื้อนนท์ ได้มีลายเขาหน่อยไปเร็วๆถอดเลย
กูอยู่ของกูเฉย
โอ้โห เอาอีกแล้ว
หันหลังก่อน
อ๋อเป็นจุดไปอ่ะ เป็นจุดไป
เปิดได้5 แถว
5 แถวได้เลย
โคตรเย็นไอ้สัส
5 แถว
ซิกแพคด้วยครับเฮีย
โอ้โห
ไม่มี
อยากมีซิกแพค
เอาอย่างนี้ใครอาบน้ำไหมเนี่ยเอา
อาบน้ำเองพี่
อาบน้ำเองเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย ผักกันถูผักกันถู
เอา มาวันนี้รีวิวรถเข้าใหม่1 2 3 4 5 6 คันนะ6 คันมีอะไรบ้างนนท์
วันนี้ก็จะมี Z800 ปี 2015 คันต่อมาก็จะเป็น CBR650R
ไหนสีก่อนมันจะได้ไม่ต้องหนีบเสื้อ สี
มาข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยมึง
เออ
โคตรเหม็น
ไม่ต้องกาด้วยเพราะว่ามันไม่ได้อย่างนี้
เย็ดเข้นึกว่าเอ็ดมัดอัคคี หลุดมาจากลูฟี่ชัด
โอ้โห
เออเสื้อมาดิเสื้อมา
พอแล้ว ไอ้ไปแหม
ๆเล่นกูใหญ่เลยแหม
ไอ้สัตว์ แหมนี่ได้เทียวใหญ่กูไม่ต้องรีวิวแล้วมานี่มึงมานี่
เอาเรียบร้อย
มึงแกล้งเขาเมื่อกี้ มานี่มานี่
เอาไหนอ่ะ
นี่ อ้าวเปิดผม เปิดผมดิ
โอ้โห ยับ
นี่ชนเผ่าวากันดาครับนะของแท้แน่นอน
ชิวชิว
คิดว่า
ชิวครับ แต่ต้องอาบน้ำไม่ชิวแน่นอน
โอ้โหปีใหม่แม่งตื่นมาแม่งตกใจอ่ะเดินไปเซเว่นไอ้เหี้ยเซเว่นเขาขำคิกคักคิกคักมันเกิดอะไรขึ้น
ลายพอยเต็มหน้าเลยอะ
โอ้โหหน้าเละเลยนะเอ้ารีวิวรถอะไรบ้างนนท์
อ่ะวันนี้มี Z800 ปี 2015 CBR 650R ปี 2021 CBR 500R ปี 2018 เอ้ย2018หรือ2019 วะ
กล้องไปแล้วนะกล้องไปแล้วเอ้ยไปไหน
ผ่านไป
ตาไปแล้วไปแล้ว
อ่ะต่อไปคันต่อไป CBR 650 ปี 2013
CB
CB 650 ปี 2013 MT-07 ปี 2019 และ Hypermotard ปี 2014
โอ้โห โอเคงั้นเราจบรายการเพียงนี้ครับสวัสดีครับ ยัง ไล่ที่โมตาด
อ่ะไล่ที่โมตาด
ปี 14ตัวสูง ปี 14ตัวสูงกาแทนมีแล้วท่อเทอร์มิโนนี้
โอ้โห
เบิกจากต้าบาร์บี้มานะสีแดงสดๆช่ำๆนะ ก็คือพูดง่ายๆว่าพร้อมใช้งานคันนี้
ใช่ครับ
พร้อมใช้งานตัวรถนี่ถือว่าสวยเลยโดยรวมนี่ถือว่าสวยเลยนะส่วนไมล์เจ้านี้อยู่ที่
สวยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้โห
24,000
24,000 โลตอนนี้เราอยู่ในโหมด touring เราไปสปอร์ตซะหน่อย โอ้โห
โอ้
เอาเรื่อง
เสียงกัน
เอาเรื่อง
มันตึบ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 เลยนะ
โอ้โหเมื่อไหร่จะโดนส้นตีนข้างบ้านก็ไม่รู้แล้ว นะเบิ้ลทุกวัน
ใช่
เวลาพี่ไม่อยู่เนี่ยเองต้องหันปากท่อไปทางนู้นมาก็ละ
ผมไม่กลัวหรอกพี่โธ่ใครจะมากล้าทำเด็กเฮียตีไม่มี
ไม่กลัว โอ้โหไอ้เหี้ย
แต่ อย่ามาตีผมนะครับ
ราคาอยู่ที่
179,000 บาท
โอ้โห179,000 บาทนะราคาเรียกว่ากำลังดีไม่แพงไม่ถูกจนเกินไปเพราะซื้อรถกับเราเรามีวารันตีและรถฉุกเฉิน24
อืม
ชั่วโมงให้ด้วย
ใช่
ที่เดียวในประเทศไทยนะที่อื่นไม่มีนะ รถฉุกเฉินคือรถสไลด์แบตหมด จำแบต
อืม
น้ำมันหมดเติมน้ำมันกุญแจหายทำกุญแจให้
อืม
นะรถเสียไม่ได้สไลด์มาถึงร้านเราฟรีนะ50 กิโลแรกนี่ฟรีเลยไม่เสียเงินสักบาทเดียว
อืม
นะปีหนึ่งนี่ไม่จำกัดครั้งด้วยรถคุณยางรั่ว100 ครั้งก็ยกให้100 ครั้ง
อืม
ใช่ไหม
ใช่
นะ ราคา
179,000 บาท
179,000 บาทคันต่อไปครับ Yamaha MT-07 ปี 2019.20 สีดำนะคันนี้อุปกรณ์ตกแต่งก็ชิวหน้าเหล็กมีแล้ว
อ่า
นะ กระจกปลายแฮนด์มีแล้ว
ครับ
ท่อผ่าล้านฟิกโอ้โห แล้วก็ถังนี่หุ้มเป็นสติ๊กเกอร์คาร์บอนเรียบร้อยไมล์เจ้าคันนี้อยู่ที่
อยู่ที่
20,100 โล โอ้โหแล้วดูเสียง
20,100 นุ่มๆนะ
ท้ายทรงท้ายสั้นไฟเลี้ยวอะไรมีหมดครบหมดแล้ว แล้วเมื่อกี้ลองยกเนี่ยขับโคตรมัน
โอ้โห
โอ้โห
เสียบเข้าดังเป้าเลยปับปับปับเลย
โอ้โห
อืม
ไหนเราเอาเป้าจ่อเป้าจ่อท่อ โอ้ย
ถามผมมันบอกว่าแข็งแรง
แข็งแรง สำหรับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่
145,000 บาท
โอ้โห 145,000 บาทเฮ้ยนี่มันปี 19.20 นะ
ใช่สิพี่ปกติมี160,000ขึ้นบอกเลย
อ้าวแล้วทำไมขายแพงขายถูกจังคันนี้
อ้าวก็เราคอนเซ็ปต์ราคาโจร
เอาให้มันไปเพราะว่าตอนนี้ น้องมันเป็นคนคิดราคาให้พี่หมดแล้ว นะคันต่อไป CB 650F ปี 2013.14 สีดำ
13.14 สีดำ
นะกันล้มสีทองมีแล้วกันสะบัดไฮเปอร์โปนะชิวหน้าแต่ง ท่
ท่อแต่ง
อแต่งนี่ไอ้ท่อทรงนี้เนี่ยพี่ก็สงสัยว่าเฮ้ย ท่อทรงนี้มันได้รับแรงบันดาลใจมาจาก ท่อแบรนด์อะไร
ทูบาเทอร์
นี่มันทรงทูบาเทอร์นะเผลอๆนี่นะเผลอๆนี่นะเผลอๆแท้ด้วย เผลอๆแท้ด้วยจะบอกให้ นะไมค์คันนี้อยู่ที่ 20,000 โล
20,000 โล ก็เรียกว่านุ่มๆนิ่มๆนะหวานหน่อย โอ้โห แหม่ มันจะมีความแผดความหวานความดุดันอยู่ในตัวนะ
สุดยอด นะ ถูกจริงๆนะเปิดราคาอยู่ที่
109,000 บาท
โอ้โห 109,000 บาทเท่านั้นนะ แล้วขอบอกนะเครดิตดีทั้งหมดนี้นะฟรีดาว
ใช่
ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทแต่ย้ำว่าต้องเครดิตดีนะไม่ว่าคุณสมมติคุณติดแบ็คลิสต์มาคุณต้องมีเงินดาวหน่อยนะ
ใช่ ใช่
ติดแบ็คลิสต์ปิดไปแล้วก็ซื้อได้นะหรือว่านานไปแล้วเป็น10 ปีแล้วก็ซื้อได้นะ
ใช่
เคยปล่อยรถยึดกรุงศรีเคลียร์ส่วนต่างแล้วก็ซื้อได้นะ
ซื้อได้
อ้าว CBR 500R ปี 2018.19 สีขาวแดงสีนี้หายากมาก
อ่ะ จะบอกว่าสีนี้ในเงามากเลย
ปกติจะเจอสีดำ
ใช่
สีส้ม สีแดง
ใช่
นี่เป็นตัว limited สี
ขาวแดงดำ
โอ้โห สามสีอ่ะ นี่ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาพี่
นี่มันรถสามสีนะ แปลกไหม
แปลกพี่
แปลกเรื่องอะไร
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ความรู้สึก
งง
งง
งงกับตัวเอง
ไอสัตว์ไม่รู้จะพูดอะไรไอ้ มึงเนี่ยนะ สภาพรถโดยรวมก็ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่อง
แล้วเรียกว่า
เดิมทุกจุด
เดิม standard เลยไม่มี
โอ้โหเดิมทุกจุดใครชอบรถเดิมเนี่ยโอ้โห
เปลี่ยนด้วย
ต้องคันนี้กระจกก็มีแล้วกระจกเดิมคิ้วเดิมท่อเดิมท้ายเดิมไฟเลี้ยวเดิม
ครับ
ที่ไม่เดิมก็จะมี มีจุกอุดน้ำมันเครื่องสีเหลือง
ฝา
นะ
ปั๊มเบรก นิดนึง
ไม่ 18,000 โล
18,000 โล นุ่มๆนิ่มๆ เรียกว่านุ่มๆนิ่มๆนะ
ราคา
109,000 บาท
109,000 บาทและคันต่อไปทีเด็ดของเราวันนี้อ่ะ เอาออกมา กุญแจ2ดอก book service ครบรถปี 2021 นะเป็นตัวปัจจุบันเรียบร้อยแล้วนะเอกลักษณ์ที่ปรับเปลี่ยนมาก็คือฝาเครื่อง
ฝาเครื่อง
จากเรียบๆนี่ก็จะมีหยักมีอะไรละให้มันดูแบบว่าเป็น
อ๋อ
racing ขึ้น นะ อุปกรณ์ตกแต่งมีอะไรล่ะนะกาดหม้อน้ำมีแล้ว
มีแล้ว
นะท่อ slip-on ปลายไดโว
ว้าว ไปไดโวด้วย
กลวย ทรงกลวยไดโวแล้วขอบอกเลยว่าเฮ้ย ไทเทเนียม
ไทเทเนียมด้วย
นี่ไทเทเนียม
โห
นะ นี่คุณเห็นว่าสแตนเลสเฮ้ย how are you bye bye โอ้โหไนจีเรียก็มาเว้ยเฮ้ย นี่เดี๋ยวมึงรอเก็บของได้เลยแหละโยนอยู่แถวนี้แหละ
จริงเหรอพี่
นี่ของจริง
ตายเถอะ
นะ ท่อไดโวกุญแจ2ดอกนะ ท้ายสั้นนะ
มีแล้ว
ไฟเลี้ยวนี่ไฟเลี้ยวเดิมนะตรงรุ่นเลยแล้วบอกเลยว่าไมล์เนี่ย
ใช่
17,000 โลเท่านั้น
โอ้โคตรน้อย
นะเจ้าของมือเดียวปิดไฟแนนซ์แล้ว เสียงดีว่ะ
เร้าใจมากดัง
เสียงดีเฮ้ย my friend very good very good โอ้ย นะ my friend on air YouTube on air YouTube YouTube เฮียตี๋จัดให้ Good you โอ้โห สุดยอด นะสำหรับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่
ที่ 229,000 บาทเท่านั้น
229,000 บาท 2 2
2 2 9 0 0 0 Yeah 2 2 9 0 0 0
อ๋อบุหรี่ ยูบุหรี่ cigarette cigarette
โอ้
weed อะไรวะ
กัญชา
โอ้ weed no I don't have
Don't you not have?
I don't have I มีแต่
Where can I get one?
Yes.
อ่ะโอเคก็229,000 บาทเดี๋ยวยูเว่นะยูเว่นะโอเคและคันต่อไปนะ Z800 ปี 2015นะคันนี้เปิดราคาอยู่ที่
179,000 บาท
179,000 บาทรถมือเดียวป้ายแดงสภาพนี่โคตรเลี่ยมเลี่ยมมากๆฝาดำ slipper clutch ท่อ slip-on นะท่อ slip-on ปลาย Akrapovic ยางหน้าหลัง Pirelli
โอ้โห
นะ กระจกปลายแฮนด์มีแล้ว นะโอ้โหสุดยอดแล้วมันครบเครื่องเลยคันนี้ไม่ 15,000
เครื่องจริง ไม้ 15,000 ตายเธอโรบิน
โอ้โห
แหม่ โอ้ เรียกว่า
สุดจัดประหลัดบอก
ดุดันเร้าใจมากนะ
นะ
70,000
179,000 บาทสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไร
062 835 2742ครับ
วันนี้ผมเฮียตี๋จัดให้และทีมงานลาไปก่อนนะเดี๋ยวเราไป say hello กับเพื่อนก่อน My friend where you come from Nigeria. Oh Nigeria I love Nigeria.
Thailand too.
โอ้โห very good โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย